เรามาดูกันนะว่าเราจะได้ตัวอะไร เราอยากได้แมว และสองตัวนี้คือ นี่คือหมาป่า นี่คือกระต่ายมาดูกันนะว่าเราจะได้อะไร
อืม ขาดไหม แลกมาจากจอยลี่นะ
เปิดไม่ออก
ใช้แต้มแลกมา มาลุ้นกันเลย
นี่เลย มือปริศนา
อืม ได้อะไร
ยังไม่รู้
ไม่อยาก
คะแนนอยู่ในถุง
ไม่อยาก
เออ
หยิบการ์ดออกมาก่อน
เอามาที่นี่เฉยๆไม่อยากดูการ์ด
ไม่เอาเลย
อืม เปิดเลยฉีกเลย ฉีกถุง มีที่ฉีกไหมเออ ตัวไหน สีอะไร
หมู
ได้หมู กูโดด <laughs> โชว์ดิ โชว์เพื่อน นี่ ได้หมู
อุดอุด
โอ้โห แต่งตัวเป็นหมูนะ เออ
หมูไม่มีหาง
ยังไง นี่หางสีชมพูด้วย โอเค เอาหัวทิ่มแล้วลูก <laughs> เหมือนพวงกุญแจเลยนะ โอเค หมูปิ้งนิ่งนิ่งนิ่งโชว์หน้าหมูหน่อย อืม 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 โอเคค่ะ วันนี้เท่านี้แหละ บ๊ายบาย
บายบาย
เปิดกล่องหมู